สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาในคลิปนี้กันด้วย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมภาพข้างหลังมาถึงสวยงามมากๆนะ เออ เห็นไหมพอกลับมาอีกทีก็มืดเลย วันนี้ผมก็จะพามาจับเจ้าโลมานั่นเองนะฮะ เออ เจ้าโลมาก็เป็นสัตว์ที่ต้อง taming แบบไม่ใช่ เค โอ นะ ถ้า taming เค โอ จะเป็นสัตว์ที่แบบ เออ เรียกว่าอะไรอะ สัตว์ที่ไม่ taming เค โอ ผมต้องหาเนื้อแล้วก็เนื้อปลา วิธีจับก็เอาเนื้อมายัดไว้ตรงนี้ แต่อีกวิธีนึงก็คือ หาปลาโลมาให้เจอก่อนฮะตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกหาปลาโลมาไม่เจอ เดี๋ยวผมลองว่ายลงไปข้างล่างน่าจะเจอโลมาอยู่มั้ง ฟับ ถ้าไม่เจอแมงดากัดตายก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วตรงนี้มีเตียงไหมเนี่ย เออมีอยู่ฮะ ถ้ามีเตียงก็หายห่วงได้ อันนี้ปะการังฮะ ตรงนี้มีคนเห็นเฮ้ยอย่า ไหนวะปลาโลมา มึงขึ้นว่าแถวนี้มีปลาโลมาแต่มึงไม่ โผล่ตัวออกมาแล้ว เอ้า ปลาโลมาแม่งย้ายอยู่ฝั่งนู้นเฉย ว่าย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 โอ้โหว่ายน้ำช้าเหลือเกิน ถ้าพักเมกาโลดอนมากัดกูนี่ทำไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าปลาโลมามันอยู่ข้างล่างอ่ะ เออ ลาก่อน ปลาโลมาอยู่ข้างล่าง ทานี่เซฟแม่งเลย อ่ะ อ่ะ แม่งกลับมาอยู่ข้างหลังเลย ทานี่เซฟ โอเค ว่ายไปน่าจะเจอเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยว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  ลืม ลืมไปว่าเป็นคนต้องหายใจ อุ้ยนั่นไงเจอละ วิธี วิธียัดยาคูณสิบของปลาโลมาก็ง่ายๆฮะ เอาจริงปลาโลมานี้จับยากมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะว่ายน้ำหายไปไหนหรือเปล่า โลมาเอ้ย เวลเท่าไหร่ โอ้โห เวลสามไม่ต้องใช้ยาคูณสิบหรอกมั้ง เนี่ย โอ้โห เวลสามทีเดียวยี่สิบสามฮะ อยากได้ตัวสักเวลสักยี่สิบเอ้ยตัวนี้ เวลสี่ อ่ะ เอาไป จับเลยแล้วกัน จับหลายๆตัว เวลสี่กับเวลสามตรงนี้ หิวแล้วค่อยมา อย่าเพิ่งมาตอนนี้ มันเป็นแค่เวลสามกับเวลสี่อะ อยากได้สักเวลสิบ เดี๋ยวขอขึ้นมาดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน โดดเลย ฮึบ ไม่มีนะ โอเค ไม่ เราไม่ต้องคราฟที่ขี่นะ ถ้าเราทำ quest จับ จับไอ้เจ้าโลมา เฮ้ยผมทำ quest จับเจ้าโลมาหรือเปล่าวะ เออใช่ quest จับเจ้าโลมาอะไรอันเนี้ย ไหนนะหิวละหิวละอย่างนี้ต้องพุ่งไปทะยาน ทะยานยัดอาหาร อยู่นิ่งๆเลยดิ จับวิธีจับลิง วิธีจับลิงกับ mod shop มันก็แบบนี้แหละ คลิปมันอาจจะไม่มีเสียงอะเดี๋ยว เปิดเสียงหน่อยแล้วกัน เสียงเกม โอ้โห เปิดเสียงเกมแหลกเลย อื้อหือ already recording อ่ะ เอามีเดียมลงหน่อยแล้วกัน โอ้อย่า อย่าเถอะ อย่าเปิดเสียงเลย มันแหลกนะทุกคน เอาแค่ภาพ แล้วก็เสียงไม่ต้อง เอ้ย ถ้าเป็นเสียงเพลงก็มันก็ยังแหลกอยู่ดีอะ ฮึบแปดสิบแล้ว ใครรู้บ้างว่าทำยังไงให้ไม่แหลกแบบต้องเปิดเสียงเพลงอะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ปลาโลมามึงเดินมาเกยตื้น ปลาโลมาเกยตื้นฮะ อ่าได้ละ ได้ ได้โลมาละ อยู่นิ่งๆดิหนู เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแน่แน่แน่เล่นตัวเหลือเกิน เล่นตัวเหลือเกิน ว่ายเร็วก็ว่ายไป เฮ้ย เดี๋ยวต้องดัก ต้องดัก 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 อือหือ อือหือ อย่างนี้ต้องว่ายฝั่งนี้ เฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นตัวเกินละ เออ ได้สักที เขียนชื่อใหม่ เอาลงเอาชื่อปกติของมันนี่แหละ เดี๋ยวได้ที่ขี่มันมาฮะ นี่ไงที่ขี่ armor สามสิบเจ็ด วาร์ปได้แล้ว ฟุบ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  ได้มาแล้วฮะ เจ้าโลมา เดี๋ยวเราพาเจ้าโลมาไป ท่องโลกกว้างดีกว่า ไอ้เจ้าโลมานี่มีความสามารถพิเศษอยู่นะ มันจะล่องหนฮะ นี่ไม่มีใครมองเห็นด้วย เนี่ยเดินเข้าไปใกล้แมงกะพรุนอะ เห็นไหมแมงกะพรุนยังรู้เลยว่าไม่ผมไม่มีตัวตนอยู่ แถวนี้มีโลมาเปล่าวะ แถวนี้น่าจะเป็นน้ำก่อยนะ ไม่ดิน้ำก่อยมันต้องอยู่ฝั่งนู้นแถวป่าชายเลน อันนี้คือน้ำทะเล เอ้ย เอ้ย ติด โอ้ย ปลาโลมาตัวนี้ว่ายเร็วเอาเรื่องนะเนี่ย speed เท่าไหร่เนี่ย speed ก็ปกติดีนะ สงสัยมันน่าจะอันนี้ฮะ อะไรวะ น้ำหนักตัวผมน้อยเกิน เดี๋ยวลองหาปลาโลมาเวลสักยี่สิบก่อน เฮ้ย นกเป็ดน้ำฮะ นกเป็ดน้ำ เวลสอง ยิง ยิงแม่งทิ้งดีไหมเนี่ย เดี๋ยวว่ายไปเกาะเสี้ยวพระจันทร์ก่อนฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนฮะ โอ้โห อยู่อีกตั้งไกล เดี๋ยวผมลองว่ายไปเรื่อยๆก่อน บ้านผมคือตรงนั้น เดี๋ยวว่ายไปเกาะเสี้ยวพระจันทร์แล้วแบบ ตั้งเออ ตั้งรกราก เฮ้ย เห็นเนาะ ไม่น่าเห็นนะ เฮ้ย เห็นเฉย เห็นได้ไงวะ ปกติไม่ ไม่น่าจะมีไดโนเสาร์มองเห็นนี่ เดี๋ยวผมว่ายไปเรื่อยๆแล้วกัน มีอะไรเดี๋ยวผมจะตัดให้ดู ทุกคน ทุกคนดูนี่ครับ <gasps> ปลาฉลามเกยตื้น ตายหมดเลย คือแบบมันว่ายขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวเอาเนื้อไม่ออกมาก่อนกัน โอ้โห ปลาโลมาผมเกือบตาย ตอนนี้ผมก็อยู่เกาะเสี้ยวพระจันทร์นะ เออ ตายให้หมดซะ โอ้โห ปลาฉลามตั้ง สามสี่ ตัว ตัวนี้เวลอย่างเยอะอะ เวลยี่สิบสี่อะ เวลยี่สิบสี่นี่เกือบตันนะ อือหือ ผมก็จอดโลมาผมไว้ตรงนี้ฮะ เลือดมันเหลือร้อยเดียวเอง ไป เอาไป นี่คือเกาะเสี้ยวพระจันทร์ฮะ มีทั้งสัตว์ดุร้ายและสัตว์ไม่ดุร้าย ไม่น่าจะมีแบบพวกแรปเตอร์หรอกมั้งใช่ไหม เดี๋ยวผมขอแบบ ขอหาเตียงฮะ Sleeping bag ขาดหนัง นี่ไงตัวให้หนัง เปาะเดียวพอ ชิบหายขวานพัง ขอหนังให้ครบ โอ้โหแต่หิวด้วยประเด็น ขอนอนตื่นนึง ตื่นมาเราก็จะสดใส ปั๊บ คอฟฟี่ เออ เราก็อยู่เกาะเสี้ยวพระจันทร์ ไป ไปทัวร์เกาะกันเลย มันจะมีหลุมอยู่ตรงกลางตรงนั้นแบบเป็นร่องลงไปฮะ ก็ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนที่มาเกาะเสี้ยวพระจันทร์ก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย ตรงข้างในตรงนี้ เอาจริงเกาะเสี้ยวพระจันทร์น่าจะมีแบบถ้ำอยู่ด้วยนะ น่าจะเฟี้ยวอยู่ เนี่ยตรงนี้แหละ ส่วนใหญ่คนเขาจะมาสร้างบ้านกัน โอเคเดี๋ยวผมออกไปดูข้างบนกับรอบๆก่อนฮะ สามเขาก็เยอะนะ เอ้ยผมมีแบบยาคูณสิบติดตัวอยู่พอดี มีลูกดอกยาสลบอยู่สอง บ้า เสียดายฮะทุกคน ของผมเก็บไว้ตรงนู้นหมดเลยอะ เดี๋ยวค่อยแบบไปดึงมานะ โอ้โห โอเค ช่วงข้างบนก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเป็นเหล็กบ้าง ก้อนหิน ก้อนกรวด เดี๋ยวผมรอสแตมิน่ารีแป๊บ เดี๋ยวเราวิ่งต่อ ส่วนใหญ่มันมีแต่สัตว์กิน เอ่อ พืชนะ พารอนก็มีอยู่บ้าง มีหมู ไม่มีสัตว์กินเนื้อนะ จะมีเป็น พาราซอ พาราซอไม่จับ นี่พาราโดดอน เวลหนึ่งตัวสีขาว ที่นี่จะไม่มีสัตว์กินเนื้อนะ ไม่เหมือนเกาะคาโน่นะ ใครอยาก ใครอยากเปรี้ยวก็ไปสร้างบ้านในเกาะคาโน่ โอ้ยเวลยี่สิบหก น่าจับมากเลยว่ะ เวลเยอะดี นี่อันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะ โอเค ทิ้งเหล็กไว้นี่แหละ โอเค แล้วใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เฮ้ย เนี่ยมีไข่มุกด้วยนะ ทรัพยากรก็ถือว่าใช้ได้เลย โดดหิน โอเค ไม่เจ็บมาก เอ้ย มีแองเคโลด้วย นี่ จับแองเคโลดีกว่า ไม่รู้ว่า โอ้โห เวลสิบหกฮะ ไม่รู้ว่าลูกดอกยาสลบสองอันพอไหม เดี๋ยวผมลองยิงไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาจับ อี พี หน้า ปะหนึ่งที เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมัน นี่มันลูกดอก damage หยิบผิดแล้ว ผิดว่ะ หยิบผิด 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 โทษ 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 เลือดลดไปเยอะเลยอะปะ เฮ้ย ไม่สลบด้วยประเด็น ค่าสลบขึ้นสิครับ วิ่งแล้ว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  ยิงยิง ยิงตูดมัน ยิงหัว ยิง ยิงฮะ ยิงอีก โอ้โหแต่หน้ามืดมากเลยตอนนี้ หนังติ๊กใกล้ใกล้พังละ เออได้แล้ว โอเค เราต้อง request เจ้านี่มาก่อนฮะ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย โอเค เดี๋ยวมาจับเจ้าแองกิโลเวลสิบหกตัวนี้เวลเยอะมากเลย ลาก่อน บ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe กดแชร์